มีเพียง 13 ข้อที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจ ก่อนจะก้าวเข้าสู่คาสิโนหมายเลข 666 เพราะถ้าคุณเผลอฝ่าฝืนแม้แต่ข้อเดียว คุณอาจจะไม่ได้ออกมาอีกเลย มีเพียงกฎ 13 ข้อที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจ ก่อนก้าวเข้าสู่คาสิโนหมายเลข 666 เพราะถ้าคุณเผลอฝ่าฝืนแม้แต่ข้อเดียว คุณอาจไม่ได้ออกไปอีกเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ที่ฉันรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ ถ้าไม่ฉันเลิกเล่นพนันไปตลอดชีวิต ฉันจะเล่าให้ทุกคนฟังเองว่า วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในคืนที่พายุเข้ารุนแรงมาก หลังจากที่พยากรณ์อากาศได้ประกาศเกี่ยวกับสภาพอากาศได้ไม่กี่ชั่วโมง ฉันชื่อเวกัส และเพื่อนๆของฉันที่เป็นผู้ชายอีก3คน ฟาโร เอช ซีโร่ พวกเราเบื่อกับการเล่นพนันแบบเดิมๆ รวมถึงพนันออนไลน์ที่เล่นกันเป็นกิจวัตร กลับรู้สึกหมดสนุกไปซะอย่างนั้น คืนนั้นเอชกำลังเปิดแล็ปท็อปหาเว็บพนันใหม่ๆ จู่ๆก็มี pop-up ลึกลับโผล่ขึ้นมา ทั้งที่เขาไม่ได้กดอะไรเลย ผีพนันแบบเขาจะให้กาทิ้งก็ยังไงอยู่ หน้าจอเป็นภาพโลโก้สีทองหม่นๆ ที่มีตัวอักษรเขียนเอาไว้ว่า คาสิโน 666 Only for the Chosen พร้อมปุ่ม Enter ที่เรืองแสงสีแดง ราวกับร้องเรียกให้กดเข้าไป เอชโทรหาให้พวกเราทุกคนมาหาที่บ้านของเขา เนื่องจากพวกเราอยู่ห่างกันไม่มากนัก หลังจากที่ฉัน ฟาโร และซีโร่มาถึงที่บ้านของเอช พวกเราก็คุยกันเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่เด้งขึ้นมา แปลกนะ ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ระบบรักษาความปลอดภัยของแล็ปท็อปฉันก็ดีมาก แล้วก็ไม่เคยมีโฆษณาอะไรแบบนี้ขึ้นมาด้วย พวกเราไปกันเลยดีไหม น่าสนใจดีนะ ฉันตรวจสอบมาก่อนแล้ว ก่อนที่พวกนายจะมาถึง เห็นว่าถ้าเราเล่นพนันชนะที่นี่ จะขอพรอะไรก็ได้หนึ่งข้อ เอาจริงๆฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะ แต่อยากลองของแปลกว่ะ <laughs> แต่ฉันว่ามันดูแปลกๆนะ ไม่คิดว่าขอพรหนึ่งข้อจะไร้สาระไปหน่อยเหรอ แถมโฆษณาด้วยการทำ pop-up แปลกๆนี่อีกอะไม่น่าไว้ใจสุดๆเลย เอาเถอะ ฉันห้ามยังไงก็คงไม่ฟังกันอยู่แล้ว แต่ถ้าจะลองก็คงไม่เสียหายอะไรนะ ถ้ามีอะไรแปลกๆ เราก็แค่กลับบ้านกันก็พอ จากนั้นพวกเราก็ขับรถไปตามพิกัดที่เว็บส่งมาให้ ปลายทางคืออาคารสูงสีดำสนิท ไม่มีป้ายไม่มีเสียง มีเพียงตัวเลข666สีแดงเรืองแสงอยู่เหนือประตูบานใหญ่ เมื่อก้าวเข้าไป พนักงานในชุดสูทดำยิ้มต้อนรับ และมอบกระดาษเก่าๆให้แต่ละคน บนกระดาษมีข้อความสั้นๆเขียนเอาไว้ว่า กฎ13ข้อของคาสิโนหมายเลข666โปรดทำตามอย่างเคร่งครัด กฎข้อที่1หากพวกคุณเข้ามาณที่แห่งนี้แล้ว คุณจะไม่ได้ออกไปอีกจนกว่าคุณจะชนะการเดิมพันในที่แห่งนี้ได้ กฎข้อที่2เมื่อพวกคุณเข้ามาแล้วสามารถเลือกเกมที่ชอบได้ตามสบาย ถ้าหาทางไปไม่เจอ สามารถเรียกพนักงานของทางเราได้ ทางเรายินดีเป็นอย่างยิ่งและพร้อมจะช่วยเหลือคุณทุกคน กฎข้อที่3ไพ่ทุกใบมีเจ้าของ ถ้าคุณเจอไพ่ตกอยู่ตามทางเดิน หรือแม้กระทั่งใต้โต๊ะของคุณ อย่าเก็บขึ้นมาเป็นอันขาด ไม่งั้นจะมีเงาบางอย่างตามคุณไปตลอด แม้ว่าคุณจะชนะเกมนี้แล้ว และออกไปจากที่แห่งนี้แล้วก็ตาม กฎข้อที่4ชิปสีดำไม่ใช่สำหรับคนเป็น อย่าแตะมัน ถ้าคุณยังหายใจอยู่ เราไม่รับประกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง กฎข้อที่ 5 อย่านับเงินกำไรในห้องน้ำ เพราะอาจจะมีบางสิ่งมาช่วยคุณนับให้คุณได้ยิน กฎข้อที่ 6 อย่ามองหน้าพนักงานของเราเกิน10วินาที เราไม่สามารถควบคุมพนักงานของเราได้ ลูกค้าคนก่อนแอบมองหน้าพนักงานของเราเกิน10วินาที เขาถูกควักลูกตาออกมา ก่อนจะได้เริ่มเล่นเกมเสียอีก กฎข้อที่ 7 เมื่อเสียงระฆังดัง3ครั้งติดกัน ทุกคนต้องหยุดการกระทำทุกอย่าง หลับตาห้ามขยับใน1นาทีนี้ จะมีสุนัข3หัวออกมาตรวจตรา ห้ามแอบมองหรือขยับแม้แต่นิดเดียว ไม่งั้นมันจะเข้าใจว่าคุณคือคนที่หลบหนีออกมา กฎข้อที่ 8 อย่าดื่มเหล้าแก้วที่3จากบาร์ เพราะเหล้าแก้วที่3จะทำให้คุณเห็นโต๊ะพนันที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ของคาสิโน และคุณคงไม่อยากเห็นมันแน่นอน กฎข้อที่ 9 ห้ามเล่นกับคู่พนันที่เงาของเขาไม่ขยับ พวกเขาไม่ได้เดิมพันด้วยเงิน แต่เกมของเขาจะต้องเดิมพันด้วยอวัยวะ ที่มีอยู่บนทุกส่วนในร่างกายของคุณ กฎข้อที่ 10 ทุกคืนเวลา 3:33 น.จะมีโต๊ะว่างหนึ่งโต๊ะปรากฏขึ้น อย่านั่ง เว้นแต่คุณพร้อมจะเล่นเกมที่เดิมพันด้วยวิญญาณของคุณ กฎข้อที่ 11 ทุกการเดิมพันต้องใช้สิ่งที่คุณมีอยู่จริง ถ้ามีไม่พอ คาสิโนจะเลือกบางสิ่งจากตัวคุณแทน กฎข้อที่ 12 ห้ามออกจากโต๊ะก่อนเจ้ามือปิดเกม คนที่ลุกออกไปก่อนจะถูกแทนที่ด้วยคนหน้าตาเหมือนคุณทุกประการ และตัวตนของคุณจะหายไปหลังจากจบเกม กฎข้อที่ 13 อย่าพูดคำว่าพอแล้วในคาสิโนนี้ คนที่พูดริมฝีปากจะถูกเย็บปิด และถูกลากไปนั่งเล่นต่อจนกว่าคุณจะขาดใจตาย กฎพิเศษเมื่อคุณเจอเหตุการณ์เหล่านี้ กฎข้อที่ 14 ถ้าชิปในมือกลายเป็นสีแดงสด ให้โยนทิ้งทันที กฎข้อที่ 15 ห้ามหันหลังให้เจ้ามือ เพราะถ้าคุณทำ คุณจะเห็นเขายืนอยู่ตรงหน้าในเสี้ยววินาทีต่อมา พร้อมกับรอยยิ้มกว้างถึงใบหู กฎข้อที่ 16 ถ้าชิปในมือกลายเป็นสีแดงสด ให้โยนทิ้งทันที กฎข้อที่ 17 ห้ามรับชิปจากผู้เล่นที่ไม่มีหน้า มันจะยื่นชิปฟรีให้คุณ ถ้าคุณรับใบหน้าของคุณจะหายไปแทน กฎข้อที่ 18 เมื่อได้ไพ่เอโพดำ2 ครั้งติดกัน ให้วางไพ่แล้วออกไปทันที ถ้าดื้อเล่นต่อ ไพ่ใบที่3จะเป็นรูปคุณนอนตายอยู่บนโต๊ะ กฎข้อที่ 19 ห้ามออกจากเก้าอี้ถ้าได้ยินเสียงหายใจข้างหู เพราะนั่นหมายความว่าคนเก่ายังนั่งอยู่ในเก้าอี้เดียวกับคุณ กฎข้อที่ 20 หากเห็นเงาของตัวเองบนพื้นหายไป ให้หยุดเล่นแล้ววิ่งออกจากคาสิโนทันที กรณีนี้จะเป็นข้อยกเว้นที่จะสามารถออกจากคาสิโนได้ กฎข้อที่ 21 ห้ามรับข้อเสนอ ข้อเสนอที่ว่าก็คือเล่นฟรีตาเดียว ห้ามรับมันเด็ดขาด เพราะสิ่งที่คุณเดิมพันในตานั้น จะเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของคุณ กฎข้อที่ 22 เมื่อไฟบนโต๊ะกระพริบ3 ครั้งติดกัน จงหลับตาจนกว่าจะมีเสียงไฟติดปกติ ใครลืมตาจะเห็นเจ้ามือกรีดเปิดหน้าอกตัวเอง เราไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไม แต่อย่าแอบดูเลยดีกว่า หลังจากพนักงานมอบกระดาษกฎ 13 ข้อให้แล้ว พวกเรามองหน้ากันแบบไม่เชื่อครึ่งสงสัยครึ่ง ฟาโรห์หัวเราะเบาๆ ไร้สาระกฎแบบนี้มีจริงเหรอ แล้วก็ยัดกระดาษใส่กระเป๋ากางเกงแบบไม่สนใจ บรรยากาศในคาสิโนเงียบกว่าที่คิด เสียงเพลงคลอแผ่วๆเหมือนเปิดจากเครื่องเล่นเก่าๆ กลิ่นบุหรี่กับกลิ่นอะไรเน่าๆเจือปนกันจนทำให้รู้สึกคลื่นไส้เล็กน้อย พนักงานทุกคนยืนยิ้มค้างเหมือนรูปปั้น รอยยิ้มแข็งๆที่ไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว มองแล้วขนลุกประหลาด เอชเดินนำไปที่โต๊ะโป๊กเกอร์โต๊ะหนึ่ง ขณะที่พวกเรายังยืนมองรอบๆ ฉันเห็นไพ่ใบหนึ่งตกอยู่ใต้โต๊ะข้างๆ สีของมันซีดกว่าปกติ แต่ภาพตรงกลางไพ่เหมือนภาพใบหน้าของใครสักคนที่กำลังร้องไห้ ฉันนึกถึงกฎข้อที่3ทันที มือเย็นเฉียบ รู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง แต่พอหันกลับไปดูก็ไม่มีใครอยู่เลย ตอนที่เริ่มเกมแรก เจ้ามือเป็นชายผิวซีด ดวงตาแดงเหมือนเลือด มองพวกเราโดยไม่กระพริบตาเลยแม้แต่วินาทีเดียว เขาแจกไพ่เร็วกว่าปกติ เสียงไพ่กระทบโต๊ะดังแปะ เหมือนกระดาษเปียกน้ำ ฟาโรห์ที่นั่งข้างฉันยิ้ม โอเค เกมแรกเอาให้มันรู้กันไปเลย แต่ระหว่างที่เกมเริ่ม ฉันสังเกตเงาของผู้เล่นอีกโต๊ะหนึ่ง เงานั้นไม่ขยับตามเจ้าตัวเลยแม้แต่นิดเดียว และนั่นคือครั้งแรกที่ฉันรู้ว่า พวกเราอาจไม่รอดออกไปจากที่นี่ง่ายๆ เหมือนกับที่พวกเราคิดไว้ ฉันพยายามเตือนทั้ง3คน แต่กลับไม่มีใครสนใจเลย พวกนี้ผีพนันเข้าสิงไปแล้วไม่เอาอะไรเลย มีแค่ฉันที่เชื่อในกฎ และระวังตัวจนถึงตอนนี้ ฟาโรห์บอกว่ามันคงเป็นมุกหลอกให้นักพนันรู้สึกตื่นเต้น ตอนนี้อากาศเริ่มชื้นหนืด กลิ่นคาวเลือดปนกับกลิ่นบุหรี่เก่าๆ จนฉันนั้นแทบจะอาเจียนออกมา ตอนนี้เกมได้เริ่มขึ้นแล้ว ฟาโรห์เป็นคนแรกที่ผิดกฎ เขาเผลอหยิบชิปสีดำสนิทจากโต๊ะรูเล็ต มันเย็นเฉียบเหมือนจับก้อนน้ำแข็งที่มีชีพจร พื้นใต้เก้าอี้เริ่มกลายเป็นของเหลวข้นสีดำ มีฟองอากาศแตกผุดๆ มือซีดเซียวเต็มไปด้วยเล็บยาว มันโผล่ขึ้นมาจากข้างใต้ คว้าข้อเท้าฟาโรห์อย่างแรง เลือดพุ่งออกมาตามรอยเล็บขูด เขากรีดร้องขอให้ช่วย เสียงเหมือนถูกดูดเข้าไปในน้ำหนืดๆ ร่างของเขาหายลงไป เหลือเพียงชิปสีดำกลิ้งบนโต๊ะ พร้อมกับคราบเลือดสดๆ ทุกคนช็อก รวมถึงตัวฉันด้วย เอชที่อยู่โต๊ะโป๊กเกอร์ข้างๆพลางหยุดนิ่ง เหมือนจะอ้าปากพูดอะไรสักอย่าง แต่คำพูดของเขาก็ติดอยู่ในลำคอ เขารู้ตัวในทันทีว่าเขาทำผิดกฎหลายข้อ ไพ่ทุกใบมีเจ้าของ เขามองหน้าพนักงานเกิน10 วินาที และเขาก็ดื่มเหล้าแก้วที่3จากบาร์ ฉันเพ่งมองแล้วก็เห็นว่า ลิ้นของเอชถูกตะขอเล็กๆสีดำทะมัดทะแมงเกี่ยวดึงลงไปในลำคอ เขาดิ้นมือข่วนคอจนเล็บหัก เลือดกระเซ็นเป็นทาง จู่ๆเจ้าของโต๊ะโป๊กเกอร์ชายในสูทสีดำหน้าซีด ยื่นมือออกมา แล้วก็คว้าใบหน้าของเอช จากนั้นก็กดลงกับโต๊ะ จนหัวกระแทกเสียงดังปัง เอชชักเกร็ง ดวงตาเบิกโพลงเหมือนจะหลุดออกจากเบ้า แล้วสิ่งที่อยู่ในคอเขาก็เริ่มโผล่ออกมา มันคือมือสีดำขลับ ผอมยาวเหมือนกิ่งไม้แห้ง แต่เล็บยาวแหลมยิ่งกว่ามีดโกน มือพวกนั้นดึงอะไรบางอย่างออกมาจากในตัวเอช ดึงออกมาทีละชิ้น ทีละชิ้น ฉันเห็นได้ชัดว่ามันคือเส้นเอ็นที่ยังสั่น และอวัยวะภายใน ที่ชุ่มไปด้วยเลือด เสียงฉีกเนื้อดังฉึบ ฉึบ ทุกครั้งที่มือปีศาจดึงมันออกมา เลือดพุ่งไปทั่วโต๊ะ ไหลลงตามร่องพื้นไม้เหมือนลำธารสีแดง กลิ่นคาวคละคลุ้งจนฉันแทบจะอาเจียน เอชกระตุกแรงครั้งสุดท้ายก่อนที่หัวจะเอียงไปข้างหนึ่ง และปากของเขาก็ถูกเย็บปิดด้วยเส้นไหมสีดำจากไหนก็ไม่รู้ เย็บแน่นจนไม่สามารถอ้าปากได้อีก ชายในสูทสีดำค่อยๆยืนขึ้น เช็ดมือด้วยผ้าเช็ดหน้าสีขาว ที่ทันใดนั้นก็กลายเป็นสีแดงฉาน แล้วเขาก็ยิ้มให้ฉัน รอยยิ้มกว้างจนถึงใบหู ฟาโลและเอชตายไปแล้ว เหลือแค่ฉันกับซีโร่ ความเงียบกดดันลงมาอย่างหนัก ราวกับอากาศในห้องนี้กำลังจะกลายเป็นของเหลวที่บดขยี้หัวใจของฉัน ซีโร่หันมามองฉัน ตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เวกัส เราต้องหาเกมที่ชนะให้ได้ ไม่งั้นเราจะไม่มีทางออกไปจากที่นี่ คำพูดของเขาสั่นเครือจนแทบฟังไม่ออก เสียงหัวเราะเย็นชาจากพนักงานชุดดำยังคงลอยมาเบื้องหลังอยู่ ฉันพยายามรวบรวมสติ ตั้งใจจะเดินไปที่โต๊ะบาคาร่า แต่ทันใดนั้น ไฟบนโต๊ะก็กระพริบ3 ครั้งติดกัน กฎข้อที่22ดังขึ้นในหัวฉันทันที จงหลับตาจนกว่าจะมีเสียงไฟติดปกติ ใครลืมตาจะเห็นเจ้ามือกรีดเปิดหน้าอกตัวเอง ฉันหลับตาแน่น มือกำโต๊ะจนขาวซีด ในขณะที่เสียงกรีดเปิดหน้าอกดังขึ้นอยู่ในความเงียบที่บีบหัวใจ ฉันไม่กล้าแม้แต่จะลืมตา เสียงสั่นสะท้านนั้นดังจบลง พร้อมกับความรู้สึกเหมือนบางอย่างเย็นเยือกไหลผ่านร่าง เมื่อไฟติดขึ้นอีกครั้ง ฉันลืมตาอย่างช้าๆ และตรงหน้าฉันคือเจ้ามือ เป็นชายผิวซีด ดวงตาแดงก่ำ กำลังยิ้มกว้างถึงใบหูเหมือนกำลังร้อยฉันเดิมพัน แล้วก็เสียวิญญาณของฉันไป ซีโร่ก้าวเข้ามาข้างๆฉัน มือของเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัด เขาสูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ มือสั่นเล็กน้อย แต่เขาพยายามเก็บความกลัวไว้ เวกัส ฉันจะเล่นเกมนี้เอง ให้เธอรอดไปก่อน เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ฉันเห็นความหวาดกลัวซ่อนอยู่ในดวงตาของเขา ซีโร่เดินไปที่โต๊ะรูเล็ตโต๊ะหนึ่ง ที่แสงไฟสลัวๆส่องมาเพียงบางส่วนเท่านั้น เจ้ามือที่นั่งอยู่นั้นเป็นผู้ชายสูงผอม ผิวซีดเหมือนขี้เถ้า ดวงตาไร้แวว มีเพียงความว่างเปล่า เจ้าของรอยยิ้มเหี้ยมโหดที่เหมือนจะกินใจคน ซีโร่นั่งลง เมื่อเขาจับชิปอย่างมั่นใจ แม้ในใจจะหวั่นวิตก เจ้าชิปในมือไม่ใช่สีดำหรือสีแดง แต่เป็นสีเทาควันบุหรี่ ที่ดูเหมือนไม่เคยมีใครจับ เสียงกริ่งดังขึ้น แล้วเกมก็เริ่มขึ้น เขาหมุนวงล้อรูเล็ตไปอย่างช้าๆ เสียงวงล้อก้องกังวานในคาสิโนที่เงียบจนหลอน ลูกบอลกลิ้งไปมาเหมือนจะไม่มีวันหยุด สายตาของเจ้ามือชายผิวซีดคอยจับจ้องเขายังไม่ลดละ ทุกครั้งที่ลูกบอลตกลงบนเลขที่เขาวางเดิมพัน ชิปในมือเขาจะเริ่มเปลี่ยนสี จากสีเทาเป็นสีแดงสดจ้าเหมือนเลือดใหม่ๆ แต่เขายังไม่กล้าทิ้งชิป นึกถึงกฎข้อที่ 14 ที่บอกให้โยนชิปสีแดงทันที แต่เสียงกระซิบในหัวกลับบอกว่า ถ้าโยน ชีวิตของเจ้า คือของเรา เลือดเริ่มไหลซึมออกจากปลายนิ้วของเขาทีละหยด จนไหลเป็นสายยาวเปิดโต๊ะเหมือนสายธารสีแดง ในขณะนั้น มือซ้ายของซีโร่เริ่มเปลี่ยนสภาพ ผิวหนังที่นิ้วค่อยๆเน่าแล้วก็ลอกออกจนถึงกระดูกขาวโพลนที่ขยับดิ้นได้ เล็บกลายเป็นกรงเล็บยาวแหลมเหมือนตะขาบคมกริบ ซีโร่กรีดร้องด้วยเสียงแหบแห้งเหมือนเสียงคนสุดท้ายก่อนตายในความทรมาน แต่เขากลับลุกขึ้นยืนไม่ได้ ร่างกายเริ่มบิดเบี้ยวราวกับถูกแรงโน้มถ่วงผิดธรรมชาติ แขนขาซีโร่หดสั้นลงเรื่อยๆ จนตัวเหมือนตุ๊กตาไม้เก่าแก่ที่ถูกเผาไฟจนเกรียม แต่สิ่งที่สยองที่สุดคือหัวของซีโร่ มันค่อยๆแยกออกเป็นสองซีก แกว่งไปแกว่งมาอย่างเชื่องช้า ดวงตาเบิกโพลงลอยออกมาจากเบ้า เลือดไหลหยดออกจากขอบปากที่ฉีกกว้างอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เขายังส่งเสียงคำรามเหมือนสัตว์ป่าที่กำลังเจ็บปวดจนหมดแรง เจ้ามือยื่นมือดำขลับเข้าไปสัมผัสหัวของซีโร่ และในชั่วพริบตา ร่างของเขาก็ถูกดูดเข้าไปในวงล้อรูเล็ต วงล้อหมุนอย่างรุนแรงจนเกิดเสียงคลืดคลาดเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกบิดขยี้ เมื่อเสียงเงียบลง มันไม่เหลือแม้แต่ร่างของเขา มีเพียงชิปสีแดงสดลอยอยู่บนโต๊ะ พร้อมกับรอยเลือดแห้งที่เป็นรูปใบหน้าของเขาเอง ฉันมองดูทุกอย่างด้วยสายตาสั่นละลิก ความหวังเดียวเหลืออยู่ในใจ คือการที่ฉันต้องชนะ ชนะเท่านั้น ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น สายตายังคงจับจ้องชิปสีแดงที่ลอยกลางอากาศ มันสะท้อนแสงไฟแปลกๆจนเหมือนมีชีวิต เสียงหัวเราะเย็นชาของพนักงานในชุดดำยังคงก้องกังวานอยู่ในหัว ฉันแทบจะขยับไม่ได้ มือเย็นเฉียบเหมือนถูกน้ำแข็งจับ แล้วทันใดนั้น เสียงระฆังก็ดังขึ้น3 ครั้งติดกัน กฎข้อที่7ผุดขึ้นในใจฉันทันที ต้องหยุดทุกอย่าง หลับตา ห้ามขยับใน1 นาที ห้ามแอบมอง ใจฉันเต้นรัวอย่างกับจะทะลุออกจากอก ฉันหลับตาแน่น กำมือจนขาวซีด ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เสียงฝีเท้าหนักๆดังกึกก้องรอบตัว และเสียงหอนของสุนัขสามหัวที่ไล่ตัวตราใกล้เข้ามา1 นาทีเหมือนเป็นนิรันดร์ พอเสียงระฆังหยุดลง ฉันก็ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ หน้าฉันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เจ้ามือยังคงนั่งนิ่ง แต่สิ่งที่ทำให้ฉันสะดุ้งก็คือ เงาในคาสิโนเริ่มเปลี่ยนรูปทรง กลายเป็นเงาของตัวฉันเองที่ยืนนิ่งอยู่กับที่ แต่เงานั้นไม่ได้ขยับตามฉันเลยสักนิด ฉันรีบวิ่งหนีไปที่ทางออก แต่ประตูถูกล็อกอย่างแน่นหนา หนทางเดียวที่ออกได้คือชนะเกมที่นี่ เสียงกระซิบเย็นเยียบในหัวดังขึ้น ในความมืดฉันเห็นประตูอีกบานเปิดออกเองอย่างช้าๆ เผยให้เห็นทางเดินแคบๆที่ไม่มีในแผนที่ ด้วยความหวังเพียงเสี้ยววินาที ฉันก้าวเข้าไป พร้อมกับเสียงหัวเราะของพนักงานที่ตามมาอย่างไม่ลดละ ทางเดินนั้นเต็มไปด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา รูปภาพของผู้เล่นคนก่อนๆที่พยายามหนี ถูกขีดฆ่าออกไปทุกแผ่น ผนังเปื้อนเลือดเก่าๆ จนสุดทาง ฉันเห็นโต๊ะพนันสุดท้าย โต๊ะที่เดิมพันด้วยชีวิตกำลังรออยู่ มือของฉันสั่นแต่ฉันก็ต้องสู้ ฉันวางชิปลงอย่างมั่นใจที่สุดที่เคยมีมา เจ้ามือยิ้มกว้าง ดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้าราวกับนรกเปิดออก เดิมพันอะไรล่ะ เขาถาม ฉันตอบด้วยเสียงมั่นใจ ชีวิตของฉัน แล้วเกมก็เริ่มขึ้น ลูกบอลหมุนอย่างรุนแรงในวงล้อรูเล็ต สีแดง สีดำ สีเทา หมุนไปเรื่อยๆ มันหมุนนานราวกับจะยื้อเวลาของฉันให้ตรึงอยู่กับเสียงหมุนของล้อรูเล็ตประมาณ10 นาทีได้ จนกระทั่งลูกบอลตกลงที่หมายเลขที่ฉันวางเดิมพันอย่างแม่นยำ ทุกอย่างหยุดนิ่ง ไฟสว่างวาบ และเสียงหัวเราะก็เปลี่ยนเป็นเสียงเงียบสนิท ประตูเปิดออกกว้างทันที เป็นทางออกจากคาสิโนนรกแห่งนี้ ฉันวิ่งด้วยแรงเฮือกสุดท้าย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกมา พอออกมาถึงข้างนอก ฝนที่ตกหนักก็เริ่มหยุดลง แสงแรกของรุ่งเช้าส่องเข้ามา ฉันหันกลับไปมองอาคารสูงสีดำ คาสิโน 666 มันค่อยๆหายไปเหมือนฝันร้ายที่ถูกปลุกให้ตื่น ทุกอย่างมันจบแล้ว และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ฉันเลิกเล่นพนันตลอดชีวิต แต่บางครั้ง ในความเงียบ ฉันยังคงได้ยินเสียงหัวเราะเย็นชานั้นดังแว่วมาในหัวของฉัน ภาพของเพื่อนที่ค่อยๆตายลงอย่างน่าสยดสยอง ภาพที่ติดตา มันทำให้จิตใจของฉันย่ำแย่ จนฉันต้องเข้ารับการบำบัดจิตใจ และนี่คือคำเตือนสุดท้ายจากฉัน อย่าไปที่นั่น อย่าเล่นพนันที่นั่น เพราะบางครั้ง ชีวิตก็ไม่มีทางออกที่ปลอดภัย โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะ สรุปสุดท้ายนะครับ เธอคนนี้ก็สามารถหนีรอดออกมาจากคาสิโนหมายเลข 666 ได้ อันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าได้บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงของเราเนี่ย การที่เราไปเล่นอะไรพวกนี้มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะ เพราะว่าคนที่ชนะจากคาสิโนจริงๆเนี่ยมีไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำ แล้วคนที่เสียให้กับคาสิโนเนี่ยบางคนก็ถึงขั้นแบบว่าจบชีวิตตัวเองลงไปเลย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับการพนันเนี่ยขอเตือนเพื่อนๆไว้อย่างหนึ่งเลยนะว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันโดยเด็ดขาดดีกว่า เพราะชีวิตของเรามีค่ามากกว่าเอาเงินของเราไปทิ้งในสถานที่เหล่านั้นนั่นเอง และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไปที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่าอีกาสีเลือดด้วยนะครับที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้มาเล่าให้แก่เพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวของนักเขียนท่านนี้นะครับสามารถแวะไปกดติดตามแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ